ตอนนี้ก็โต๊ะเสร็จแล้วครับทุกคน นี่ยังสวยแจ่ม สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Boom Buyer อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมา unbox นะครับชุดโต๊ะบาร์นะเป็นโต๊ะหนึ่ง เก้าอี้สองนะครับเป็นไม้หมดเลยนะโดยร้านเนี้ยผมมาเคยถ่ายคลิปไปแล้วแต่รู้สึกว่าตอนนั้นอะถ่ายไม่ดีแล้วคือติดใจใช้ไปแล้วห้องที่แล้วแล้วรู้สึกว่ามันดี ก็เลยเอามาใช้ใหม่อีกรอบหนึ่งโดยผมก็เอามาใช้กับห้องนี้ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ของก็อยู่หลังรถเรา insert กล้องครับ insert ไปครับกล้อง นี่นะครับเรายังไม่ได้แกะเลยก็เลยคิดว่าโอเค งั้นเดี๋ยวเราอ่ะมาแกะพร้อมกันเลยเป็น unbox คลิปเลยดีกว่าโดยมูลค่าของมันเนี่ยผมสั่งจาก Shopee นะครับราคาก็คือ ทั้งเซ็ตเนี่ยรวมกันเนี่ยพันเก้าแต่ว่ามันจะมีค่าส่ง ค่าส่งเนี่ยค่อนข้างบวกไปนิดนึงก็สามร้อยห้าสิบ สองพันสองร้อยห้าสิบแต่ผมคิดว่าสองพันสองร้อยห้าสิบเนี่ยมันน่าจะถูกกว่าในกรุงเทพเยอะตอนนี้ร้านนี้นะครับอยู่สุราษฎร์นะครับแต่เวลาส่งอาจจะนานนิดนึงนะครับอาจจะสัปดาห์หนึ่งนับจากวันส่งนะนับจากวันที่เขาส่งนับไปหกวันพี่เขาคำนวณแม่นมากๆนะครับหกวันได้ของจริงๆตามที่เขาบอกเลย แต่ว่าลองคุยกับร้านดูก่อนครับว่ามีของไหมนะผมจะแปะ description ไว้ข้างใต้นะครับเป็นร้านคนใต้นะก็สำหรับใครที่ชอบพวกไองานไม้แล้วก็อยากได้ราคาแบบว่าย่อมเยาเนี่ยก็ไปอุดหนุนพี่เขาได้โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำคลิป unbox กันเดี๋ยวถึงคอนโดก่อนเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับโอเคไปละ และตอนนี้ก็แกะมาแล้วนะครับอยู่กับสมาชิกชาวแก๊งนะครับฟูกี้แอนแอนนี่นะครับ นี่ครับแกะมาก็เป็นแบบนี้โต๊ะ
เอาไม่ได้ถ่ายพี่เหรอ
ถ่ายเอาเลยพวกเอาเลยอันนี้ก็เก้าอี้นะครับนี่
แกวันนี้ไม่เห็นมีนี่ประกอบก็ใบเลย
เอาแล้วครับไม่เป็นไรพี่
หรือว่าอยู่
ใบมันอยู่นี่ใบมันอยู่นี่ นี่นะครับทุกคน ร้านนี้จากสุราษฎร์ที่บอกนะครับ ในของพี่แอร์มีไหมนะพี่ฟุกเราหยอดตรงไหนนะกาวครั้งที่แล้วไม่เป็นไรมีพี่ฟุกอยู่รอบนี้ไม่ต้องกลัวพี่แอร์เรามีพี่ฟุกอยู่ข้างๆมันมีใบให้ป่ะพี่แอร์น่าจะมีให้นะ
ไม่เห็นมีเลย
มัน ตอนนี้ก็โต๊ะเสร็จแล้วครับทุกคนนี่ยังสวยแจ่ม เดี๋ยวเราจะไปดูเก้าอี้กันนะครับตอนนี้เก้าอี้มีปัญหาเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่เดี๋ยวจะได้ในไม่ช้า เก้าอี้รับความผิดพลาดของเราเองนะครับเนื่องจากว่า ร้านลืมคู่มือมาให้นิดหน่อยนะครับชมไปซะเยอะเลยแม่เมื่อกี้ในคลิป เดี๋ยวขอซ่อมแซมสักครู่ครับ เดี๋ยวดูพี่ฟุกนะครับพี่ฟุกจะแก้ปัญหาด้วยการใช้กำลังเล็กน้อยเดี๋ยวเรามาดูกัน
โอเค
พัดลองนั่งดิ
ทดลองนั่ง โอเค
นี่ครับผมตอนนี้เราก็ประกอบโต๊ะบาร์ไม้เสร็จแล้วนะครับ พอประกอบแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ดูเลยครับ นี่พอมันมาอยู่ในแบบว่าพ็อปที่ถูกต้องที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็มีองค์ประกอบ มันทำให้โต๊ะบาร์เนี่ยมันสวยขึ้นมากจริงดูดินี่ แล้วก็บอกเลยนะว่าคุณภาพเนี่ยร้านเนี้ยค่อนข้างดีเลยนะ คือเอาจริงเราใช้มาห้องที่สองแล้ว ถ้าไม่ดีจริงเราก็คงไม่ไม่มาถ่ายให้อะมันดีแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ ย่อมเยาอะเอาจริงก็คือน่าจะถูกสุดแล้วนะ ในบรรดาของโต๊ะบาร์ทั้งหมดนะตอนเนี้ยที่ที่ดูมานะ เพราะว่าเราก็อยากได้ของถูกเลยก็ดีเหมือนกันนะ ร้านนี้โอเคเลย ก็อย่างที่บอกนะครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้ description เดี๋ยวพามาดูเก้าอี้กัน นั่งได้จริงๆนะนั่งให้ดู ผมน้ำหนักหกสิบ หกสิบเจ็ดนะครับ ก็เยอะพอสมควร ก็นั่งได้สบายเลย ตอนประกอบก็ถามว่ายากไหม ถ้าถ้าไม่มีคู่มือเมื่อกี้ร้านนะครับลืมใส่คู่มือมาให้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าพอจะเดาโครงสร้างได้ บวกกับเคยประกอบไปแล้วครั้งหนึ่ง ไม่นานครับใช้เวลาประกอบไม่นาน แล้วก็ร้านเนี่ยทำงานเนี้ยบให้น็อตสกรูอะไรครบตลอดนะ แล้วเวลาสกรูที่ขายเนี่ยถ้าเป็นของจีนบางทีมันจะแบบว่า หวานบ้าง หรือว่าแบบว่าไม่ไม่ตรงล็อกบ้าง แต่ร้านนี้ไม่มีปัญหานะ โอเคเลย โต๊ะก็ เป็นอย่างนี้ครับ ภาพครับภาพครับเสิร์ฟมาครับ นี่ดูโต๊ะก็ค่อนข้างแบบดีนะ เนี่ยพอมาวางตกตรงตกแต่งอะไรก็โอเค สวยใช้ได้ ฝั่งนี้บ้างครับฝั่งนี้ นี่ก็จะบอกว่าที่บอกว่าร้านนี้เก็บงานนะเขาจะมีจุกอันนี้มาให้นะ จริงๆมันจะเป็นรูเปลือยนะ นี่เขาให้มาแปดรูนะหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ฝั่งโน้นอีกสี่นะครับ เป็นแปดเอาไว้เก็บพวกงานตรงนี้ ค่อนข้างดีเลย สรุปแล้วนะครับโต๊ะบาร์นี้ที่เราสั่งซื้อมานะครับ ราคาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับกำลังหมุนครับกำลังหมุนเพราะว่าเดี๋ยวผมไม่รอครับ โอเคครับโต๊ะบาร์นะครับ ที่เราซื้อมานะครับ ราคาทั้งหมดเซตนี้นะครับ โต๊ะเก้าอี้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทที่มา หนึ่งพันแปดร้อย แต่ว่าตีไป หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เกือบเกือบแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไอราคาไว้ให้เป็นนี้กัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นะครับ แล้วก็ร้านก็ร้านนี้นะครับ ร้านนะครับ บอกก่อนข้อควรระวังก็คือว่าร้านเนี่ยเขาอยู่นครศรีเอ้ยร้านเนี่ยเขาอยู่สุราษฎร์ธานีนะครับ มันส่งมาจากใต้นะ คือคุณต้องคำนวณเวลาให้ดีนะครับ ถ้าคุณจะใช้เร่งด่วนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ ต้องเวลาส่งของเนี่ยหกวันค่อนข้างเป๊ะนะหกวันนี้คือพี่เขานับหกวันคือหกวันจริงๆ รวมค่าส่งแล้วอยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบ ก็คือ สองพันสองร้อยห้าสิบ ครับ ตีไปเลย ประมาณนั้นเศษนิดหน่อย ก็จะได้ของตามนี้ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวโต๊ะบาร์ของเรานะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้เอาไปใช้ประโยชน์กัน ก็ไม่มีอะไรนะครับ คือที่เห็นว่าง่วงๆเนี่ยคือเราเพิ่ง จัดห้องนะครับ กันเสร็จนะครับ ห้องนี้ขอ tie-in หน่อย tie-in tie-in นะครับ เดี๋ยวจะลงขายเร็วๆนี้นะครับผม รีบสนใจก็มาซื้อกันได้นะครับ แต่หวังว่าโต๊ะบาร์ตัวนี้นะครับ ถ้าใครที่สนใจงานแบบนี้ก็ หวังว่าจะได้ไปอุดหนุนพี่กัน แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์กันนะครับ ก็วันนี้ก็ Boom_Buyer ไปแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กด sub กดไลค์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Boom Boom Buyer Boom Buyer.